มาครับวันนี้มาอยู่กับ Scoopy i สตาร์ทมือไม่ติดนะครับ มาดูกัน ครับ ว่าอาการเป็นยังไงครับ เปิดกุญแจก่อนนะครับ ขาย่างเอาขึ้นนะครับขาย่าง เปิดกุญแจเรียบร้อย ครับเสียงรีเลย์นะครับ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้อย่าเพิ่งโฟกัสนะครับว่าเป็นที่แบตนะครับ ควรเช็คแบตดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปวัดดูแบตกันเลยครับ ผม แกะไว้แล้วนะครับผม เราต้องมี มิเตอร์นะครับวัดไฟนะครับ ตั้งไปที่20 โวลต์นะครับตั้งไปที่20 โวลต์วัดกระแสแบตนะครับว่าแบตเต็มหรือเปล่าหรือแบตอ่อนหรือเปล่านะครับ ผมทำการถอดไว้แล้วนะครับผม นี่เอา สีดำครับใส่สีเขียวครับหรือขั้วกาวนะครับผม นี่เสียบนะครับแล้วก็ สีแดงนะครับ ครับ แล้วมาดู ถ้าแบตมีจะขึ้นประมาณ 13 13.10 นะครับ 13.10 13.11 นะครับ แบตมีนะครับแบตเต็มเลย หรือบางคนติดคำว่าสงสัยนะครับติดคำว่าสงสัยว่าชาร์จแบตหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า สตาร์ทแล้ว แบตจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ จะลดหรือจะขึ้นนะครับมาดูกัน ถ้าไฟชาร์จจะอยู่ที่14กว่าๆนะครับผม มาดูกันเลย ทำงานเปิดกุญแจนะครับสตาร์ทมือไม่ติดนะครับผม เปิดกุญแจ นี่ครับ เปิดกุญแจแล้วนะครับผม อย่าเพิ่งโฟกัสนะครับว่าแบต อ่อนหรือแบตเสียนะครับ นี่นะครับสตาร์ทด้านข้างนะครับของ Scoopy i ครับ สตาร์ทติดนะครับ นี่ครับ <coughs> แล้วก็มาดูนะครับว่า ไฟจะขึ้นตามที่ผมบอกหรือไม่ครับ ถ้าแบตชาร์จจะอยู่ที่14กว่าโวลต์ครับ ถ้าแบตไม่ชาร์จ มันจะลดลงไปเรื่อยๆครับเพราะจะเอาจาก ไฟแบตไปเลี้ยงรถนะครับผมมาดูกันเลย นะครับ จิ้มนะครับจิ้มลงไปแล้ว นี่ครับ เห็นไหม ตามที่ผมพูดเลยนะครับผมประมาณ14นะครับ 14.39 14.40 นะครับประมาณนี้ครับ นี่คือรถชาร์จแบตอยู่นะครับผม นี่ครับ แบตมีนะครับระบบชาร์จปกตินะครับ อย่าเพิ่งโฟกัสว่าแบตอ่อนนะครับ แล้วก็ถอดนะครับทำการปิดสวิตช์นะครับ สิ่งต่อไปนะครับที่จะดู นะจะ ฟิว ถ้ามีอาการเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเราสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทกดแล้วมันมีอาการดัง อย่างนี้ เห็นไหมรีเลย์ครับดังที่รีเลย์ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้จะอยู่ที่ ไดสตาร์ทครับ ถ่านหมดนะครับผม ถ้าเป็นอาการนี้แสดงว่าไดสตาร์ทพังนะครับ ถ้า อาการของ รีเลย์ เสีย จะเป็นอาการอีกแบบหนึ่งครับ ถ้ารีเลย์เสีย ถอด รีเลย์ออกมาครับ แล้วก็เอา สายไฟครับ มาจิ้มสายแดงครับแดงขาวจิ้มเข้าหากันครับ ถ้าจิ้มแล้วสตาร์ท ถ้าจิ้มแล้วไดทำงานก็แสดงว่ารีเลย์พังนะครับผม ถ้าจิ้มแล้ว ไดไม่ทำงานก็แสดงว่า ไดสตาร์ทเสียครับ แต่ก็ไม่ต้องสงสัยอะไรมากเพราะ เวลากดสตาร์ทมันก็จะดังนี้ก็โฟกัสได้เลยครับว่าที่ไดสตาร์ทเสียนะครับหรือถ่านไดสตาร์ทหมดนะครับผม นี่ครับ ไดสตาร์ทคือตัวนี้นะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ Scoopy i จะเป็น หน้าตาอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะเปลี่ยนถ่านบางคนก็เปลี่ยน ถ้าอยากให้จบผมแนะนำเปลี่ยนเป็นชุดเลยนะครับผมคือจบสุด ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมารอติดตามตอนต่อไป เวลาเปลี่ยนไดสตาร์ทออกแล้ว ว่ารถจะสตาร์ทมือติดหรือเปล่า ประมาณนี้ครับ เราดูตอนต่อไปครับขอบคุณมากครับ